เดือนกว่าๆได้เก็บมา
พามาดูการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าครับ
เดือนกว่าๆก็ได้เก็บขายแล้วค่ะ
นี่ทำเป็นโดมแบบนี้เลย
นี่เบิดนี่จะได้จักร้อยนี่
อาหารของมันก็จะมีพวก
หมายถึงอีหยังคะ
เงิน
ก้านมะพร้าวก้านกล้วยนะครับ
ก็ได้เงินหลายพันอยู่เด้ค่ะ
บ่
อ่า แล้วก็จะมีทรายให้มันไข่ใส่ โอ้ทำดีมากเลย
มันกินหญ้าเนาะ
อันนี้อันบินแล้ว อันนี้อีกฟาร์มหนึ่งกำลังกันน้อยๆผลอยู่
โอ้
เพราะว่ามีหลายฟาร์มตรงนี้มีมีคนเลี้ยง
อืม กิโลหนึ่งประมาณหกเจ็ดร้อยเลยครับขายได้
บ่มีคนรักปะ
แต่ว่าเขาขัวขายกระจานหน่อยๆเนี่ยเนาะสามสิบบาทเนาะ
ห้าสิบค่ะอยู่ไสหาอยู่ไสสามสิบ
เนาะ
เอ้า
ค่ะ
เขาต้องเฮ็ดเองบ่เนี่ยงุ้งมันน่ะ
น้ำตลาด
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบนะ
ค่ะ
โอ้ เขาท่าเขาท่าโอ้เดี๋ยวไปเลี้ยงอยู่บ้านวะเนี่ย
โอ้แม่นเด้บ่ได้บ่ได้ยากบ่ได้ไปจูงกล้วยเลี้ยงคือกันเด้
เนาะ เออ
โอ้ยบ่ได้ไปจูงเลี้ยงเลยค่ะเลี้ยงในในคอก
สำบาย แค่เอาอันนี้มาเฮ็ดคอกแล้วก็
หาแต่หญ้าให้น้ำในก็บ่ต้องหา
ว้ายเจ้าทายก่อนผมแล้วตัวนี้ไม่ใช่ทายอยู่
ตั๊กแตนปาตังก้าเดี๋ยวเมื่อผมจะไปเลี้ยงอยู่บ้านบัดนี้เห็นแล้ว
ลงคลิป แต่ว่าเขาเอาแม่ตัวมันไปเลี้ยงบ่ได้บ่บ่ต้องไข่มัน
เอาคันเอาแม่มันไปก็ต้องมีฟาร์มให้มันก่อนค่ะ เพราะว่ามันมันโค้มกันมันท้องแล้วคอกไอ้ฟาร์มเพิ่นฟาร์มแรกเพิ่นพุ่นน่ะ
โอ
อื้
ฟาร์มนั้นนี่เล่าๆหมื่น
ม
จักแม่
กว่าโต
โอ้
ยังต่ำจักแม่
อันนี้อันนี้ฮอตหมื่นโตป่ะครับเนี่ยนี่
บ่ถึงค่ะฟาร์มนี้ฟาร์มน้อย
ฮะ
อิหยังก่อค่ะ
จักแม่เอาไป
ก็ต้องเอาไปเล่าๆเป็นสิบเป็นเศร้าคู่พุ่นล่ะค่ะ
โอ้
ค่ะก็จังสิได้ไข่มัน
อืม
หลาย
สาวกูก็จักร้อย
สมมติว่าเขาไปจับเอาน้ำปลามามันจะเป็นยังไงมันได้ปะ
จับมาใส่มันก็ตายค่ะ มันบ่คือมันบ่ทน
มันบ่คืออั่นซุ่มเลี้ยงสิเห็นปะ
ค่ะ มันอาจจะ
แล้วบัดนี้คันขายพันธุ์มันขายไหนครับ
ขายพันธุ์บ่ค่ะ ขายไข่จังได๋
บ่ขายเป็นตัวที่เขาจะเอาไปเลี้ยงให้มันไปขายเองหรือเขามี
เจ้าของฟาร์มเพิ่น
นั่นบ่
แต่ฟาร์มนั่นเพิ่นเพิ่นปล่อยโตแต่เมื่อวานนี่เบิดแล้ว
อืม โอ้แสดงว่าเพื่อเลี้ยงกันหน่อยแล้วค่อยมาปล่อยใส่เนาะ
อันมันก็ต้องมีพวก คอกอนุบาล
โอ้คักคักคักเข้าท่า เอ้า